ครับสวัสดีครับ เอ เอฟ ซี ช่างศักดิ์ ชาแนล ทุกท่านนะครับ ทั้งที่รับชมอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ ต่างประเทศนะครับ ก็คันนี้นะครับก็เป็น Hilux Vigo สี่ ประตูนะครับ เป็นงานแก้แชสซีนะครับ ลูกค้าก็นะครับไปเอารถมาจากนครพนมนะครับ รถคันนี้ใช้อยู่นครพนมนะครับ ก็ นัดจองคิวกันไว้แล้วก็วิ่งมาให้ช่างศักดิ์ดัดแก้แชสซีให้นะครับ เบื้องต้นคันนี้นะครับเคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาแล้ว นะครับ สังเกตดูได้เลยไม่ว่าจะเป็นส่วนของแผงหน้านะครับ บิดเบี้ยวผิดรูป เครื่องก็เอียงแล้วก็สั่นด้วย นะครับ ตัวขอบกระบะนะครับ แล้วก็ตัวหัวเก๋งไม่เท่ากัน นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดการซ่อมนะครับ นี่ก็ที่เพื่อนๆเห็นตามนี้เลย นะครับ ถามว่าทำไมมันซ่อมมาได้ แบบนี้นะครับ ก็ น่าจะซ่อมแบบประหยัดนะครับ ประหยัดงบก็คือ เน้นซ่อมไม่เน้นเปลี่ยน นะครับ สังเกตดูลูกยางหัวเก๋ง นะครับ ไม่รู้ว่าเอารุ่นไหนมาใส่ให้ลูกค้า นะครับ เพื่อนๆทุกคนลูกเบี้ยวทั้งสี่ตัวนะครับ ปรับไปคนละทิศคนละทางนะครับ ก็คือแชสซีมันเบี้ยวผิดรูปนั่นเอง ลูกยางหัวเก๋งด้านล่าง นะครับ คันนี้ความเสียหายเยอะนะครับ แล้วก็ลูกยางหัวเก๋งทั้งสองฝั่งก็บิดเบี้ยวผิดรูปเหมือนกัน ความเสียหายเยอะนะครับ ตอนนี้เนี่ยรถเนี่ย ช่างศักดิ์ดัดแชสซีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือรออะไรอีกนิดเดียว นะครับ บางอะไรบางตัวเพราะว่าต้องสั่งศูนย์บริการนะครับ บางครั้งนะครับอะไรก็ไม่มีนะครับ ติด back order นะครับ สังเกตดูแชสซีด้านหน้านะครับ แล้วก็ล้อนะครับ แชสซีด้านหน้าซ้ายตรงนี้นะครับ แบะออกแน่นอนนะครับ เสร็จแล้วพอมันแบะออกปุ๊บเนี่ย วิธีการแก้ปัญหาหลังจากดัดแชสซีเสร็จเนี่ยก็คือการดัดคอม้า นะครับ ให้ล้อเนี่ยมันกลับมาตั้งตรงเหมือนเดิม แล้วก็ปรับลูกเบี้ยวช่วยเยอะ นะครับ แล้วก็รถเนี่ยมันบิดเบี้ยวผิดรูปเนี่ยก็ใช้วิธีการดัดแหนบช่วย นะครับ แต่ถามว่ามันช่วยได้ไหมนะครับ มันก็ช่วยไม่ได้หรอกนะครับ เพื่อนๆทุกคนมันช่วยไม่ได้หรอก เพราะว่ารถเนี่ยถ้าแชสซีมันเพี้ยนบิดเบี้ยวผิดรูปเนี่ยนะครับ มันก็จะมีปัญหาตามมาหลายๆอย่าง เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ ในส่วนของด้านท้าย นะครับน็อต ก็น็อตยึดกระบะนะครับ ก็จะมีแหวนรองเนี่ยแชสซีตรงนี้เสียหาย แน่นอนนะครับ รถเนี่ยเคยชนทางด้านหน้าแล้วก็ด้านท้าย นะครับ อัดเข้ามาทางด้านท้ายทำให้ตัวแชสซีเนี่ยหักลง นะครับ แต่เวลาดัดแชสซีเนี่ยก็จะพยายามเห็นตรงนี้ไหมครับ ดัดแชสซีขึ้น แต่มันขึ้นไม่พอก็ต้อง ดันกระบะขึ้นให้หู นะครับ หูยึดกระบะเนี่ยนะครับ มันบิดเบี้ยวให้มันยกสูงขึ้นเอง นะครับ ให้มันยกสูงขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะช่างศักดิ์ยกกระบะออกเรียบร้อย นะครับเดี๋ยว เพื่อนๆทุกคนตามมาดูเลยนะครับตามมาดูความเสียหายของคันนี้นะครับคันนี้ซ่อมเยอะนะครับเพื่อนๆทุกคนอะไรเนี่ยนะครับเราดัดแชสซีงานแก้เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาซ่อม นะครับแต่อะไรทุกชิ้นส่วนลูกค้าก็จะต้องจ่ายเอง นะครับในส่วนของที่มันเกิดความเสียหายลูกยางหัวเก๋งยางแท่นเครื่องคอม้าปีกนกอะไรต่างๆนะครับพวกนี้ นะครับก็จะอยู่ในส่วนต่างนะครับตอนนี้นะครับเรารื้อถอดอุปกรณ์ออกหมดเรียบร้อยยกหัวขึ้น นะครับเดี๋ยวตามมาดูนะครับกันชัดๆอีกทีนึงอ่าด้านท้ายตรงนี้ก็จะมียางรองฝั่งนี้มันมียางรองอยู่แล้ว นะครับแต่หัวเชสซีเนี่ยมันไอหัวยึด กระบะเนี่ย มันฉีกขึ้นนะครับตัวเชสซีเนี่ยนะครับบุบทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนี่ตัวนี้ก็น่าจะญี่ปุ่นทำเกินนี่ ยางรองนะครับนี่ลองมาลองมาเยอะมากนะครับบิดไม่บิดนะครับเพื่อนๆทุกคนรอดูตอนอ่ารื้อเสร็จเดี๋ยวช่างศักดิ์จะเอาเข้าแท่นให้แล้วจับเช็คระดับให้ดู นะครับว่ามันจะบิดขนาดไหนนะครับนี่ยางรองมีทุกตัวมีทุกตำแหน่ง นะครับจำเป็นนะครับ เนี่ย ลูกยางหัวเก๋งก็บิดแถมมียางรองอีกต่างหากนะครับ ถ้า จริงๆเนี่ยนะครับถ้าเชสซีมันไม่ได้มันมันยังไงมันก็ไม่ได้นะครับอย่าไปลองนะครับลองมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้นี่เชสซีท่อนนี้เนี่ยช่างศักดิ์ต้องสั่งเปลี่ยนใหม่ นะครับ หัวเชสซีท่อนหน้าเปลี่ยนใหม่คานปิดหัวเชสซีคานใต้หม้อน้ำนะครับที่เขาซ่อมมาเห็นไหมครับเนี่ยตอนนี้สนิมเริ่มกินสนิมเริ่ม กัดกร่อนหมดแล้วนะครับลองเทสแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนมันวิ่งไม่ได้นะครับยังไงก็ไปไม่ได้แน่นอนลูกค้าขับมาจากนครพนมนะครับขึ้นเขาภูพานมานะครับวิ่งได้แค่ ยี่สิบสามสิบ นะครับไม่กล้าวิ่งเร็ว มันคงวิ่งเร็วไม่ได้หรอกนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับลูกยางหัวเก๋งเนี่ยต้องเปลี่ยนทั้งชุด นะครับเปลี่ยนทั้งชุดเลยทั้งน็อตทั้งบูทอะไรต่างๆช่างศักดิ์ต้องเปลี่ยนใหม่หมด นะครับคันนี้ด้านท้ายแหนบนะครับก็ต้องเปลี่ยนใหม่เอาเดี๋ยวมาดูในส่วนของน็อตนะครับถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนนี่เห็นไหมครับเราหมุนดูเราก็รู้นะครับ หมุนดูเราก็รู้เพราะว่ามันบิดมันเบี้ยว <coughs> ก็ต้องเปลี่ยนทั้งน็อตแล้วก็บูทนะครับแล้วก็ลูกยางหัวเก๋งบนล่าง นะครับถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยนะครับอย่างบูทถ้าเราไม่เปลี่ยนบูทเวลาเราขันน็อตเข้าไปมันก็ บูทเนี่ยที่มันสึกอยู่แล้วหน้าบนมันมันมันไม่สัมผัสกันมันก็จะทำให้บิดเบี้ยวได้นี่คานใต้หม้อน้ำตรงนี้นะครับเห็นที่เห็นแดงๆไม่ใช่สีพ่นนะครับ มันเป็นสนิมนะครับเพื่อนๆทุกคนมันเป็นสนิม นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการยกเครื่องขึ้นยกเครื่องออกนะครับแล้วก็รื้ออุปกรณ์ออกให้หมดแล้วก็เอากลับเข้าไปในแท่น อ่ะตอนนี้ เอาเข้ามาในแท่น นะครับถ้าเป็น โรงพยาบาลก็คือห้องผ่าตัดห้อง ไอ ซี ยู นั่นเอง นะครับตอนนี้ช่างศักดิ์ก็เอาเข้ามาเดี๋ยวจะรื้ออุปกรณ์ออกให้หมด นะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับล้างทำความสะอาดคันนี้ สีพ่นแชสซีนะครับลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะครับมันจะได้สวยๆหล่อๆเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราช่างศักดิ์จัดให้ เหมือนเดิมแน่นอน นะครับก็พยายามถ่ายทุกช็อตทุกคลิปนะครับให้กับเพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน นะครับก็ตอนนี้ดัดแชสซีใกล้จะเสร็จแล้วก็รออะไรอีกนิดนึงนะครับช่างศักดิ์ก็เลยมีเวลาที่จะมาลงคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ เราจะล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกนกโช้ค คอมาคอม้าแหนบ อุปกรณ์ช่วงล่างนะครับถังน้ำมันนะครับ ช่างศักดิ์ก็จะล้างนะครับแล้วก็พ่นสีให้สวยงามเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คบิดกันเลย นะครับเพื่อนๆทุกคนสังเกตดูด้านท้าย นะครับบริเวณเหล็กมันไม่ขนานกันนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆทุกคนเหล็กทางด้านหน้าซ้ายของแชสซีเนี่ยมันจะสูงขึ้นเยอะ นะครับหน้าซ้ายของแชสซีสูงขึ้นด้านขวา ของแชสซีก็จะต่ำลง นะครับบิดเบี้ยวไปทุกที่มุมทะแยงเพี้ยนนะครับสังเกตดูด้านหน้าหัวโช้คฝั่งซ้าย นะครับนี่ก็ต้องจับกันดูแบบนี้เลย นะครับส่วนวิธีขั้นตอนการดัดแชสซีนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆทุกคนกดติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยวช่างศักดิ์ก็จะพยายามลงคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูได้ชมกันตอนนี้อยู่ใน รถเข้ามาถึง แท่นดัดแล้วนะครับก็ เราก็ ต้องสั่งอะไรคานพวกนี้นะครับ สั่งคานใต้หม้อน้ำนะครับ หัวแชสซีเนี่ยนะครับเคยเลาะเปลี่ยนคานมาแล้วนะครับ เลาะเปลี่ยนคาน คานยึดปีกนกตัวล่างนะครับก็เคยเลาะมาแล้วแต่ มันไม่จบนะครับสังเกตดูงานนะครับแบบนี้ มันยังไงมันก็ไม่จบนะครับเพื่อนๆทุกคนจะให้รถมันวิ่งออกมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้นะครับอันนี้ ช่างศักดิ์ให้คะแนนนะครับคันนี้ซ่อมมาเนี่ยให้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอ นะครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเปลี่ยนคานตัวนี้นะครับ <laughs> ยังดีที่ยังเปลี่ยนคานนะครับยึดปีกนกคานยึดเหล็กนะครับนี่ตัวนี้เนี่ยที่ช่างศักดิ์ดูอยู่เนี่ยตัวนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วมีรอยเชื่อมรอยเลาะ นะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ไม่เปลี่ยนไม่เคาะ เน้นทุบ นะครับนี่ แบบนี้เลยเอียงๆแบบนี้เลยเนี่ยน็อตยึดหนวดกุ้งก็ถอดไม่ออกนะครับดัดมาอย่างนี้แล้วเพื่อนๆทุกคนนึกสภาพดูนะครับว่ารถมันจะวิ่งได้ยังไง นะครับแล้วรถมันลงพื้นเนี่ยนะครับเวลารถมันตกหลุมโดดคอสะพานนะครับมันก็จะไปแบบเฉียงๆ เข้าโค้งซ้ายมันก็จะไปขวาเข้าโค้งขวามันก็จะไปซ้ายนะครับก็คือมันดึงกันมันรั้งกันนั่นเอง นี่ด้านท้ายพวกนี้เราต้อง เก็บรายละเอียดขึ้นใหม่ นะครับเก็บรายละเอียดขึ้นให้หมดเลยยับมากนะครับในส่วนของตรงนี้ช่างศักดิ์บอกเลยว่าขนาดอยู่ในกล้องวิดีโอนะครับ อยู่ในโทรศัพท์ยังดูขนาดนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นตัวจริงเนี่ย ถือว่า ใช้ไม่ได้เลยนะครับทั้งบุบทั้งบี้ทั้งยับ นะครับสารพัดปัญหานะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ดัดแบบนี้นะครับไม่ใช่ปัญหาของช่างศักดิ์ช่างศักดิ์จัดให้จบแน่นอนแต่บอกได้เลยว่าคันนี้นะครับอุปกรณ์ช่วงล่างอะไหล่ช่วงล่างลูกค้าเปลี่ยนเยอะแน่นอนนะครับเพราะว่าหนึ่งคอม้าก็ไปดัดมาแล้วแหนบก็ดัดมาแล้ว นะครับแล้วก็ แชสซีนะครับก็ดัดบิดเบี้ยวผิดรูปนะครับส่วนมากก็ เสียเยอะเสียเยอะนะครับพูดตรงๆเลยเสียเยอะ นะครับคลิปวิดีโอก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับฝากเพื่อนๆทุกคน ถ้าถูกใจคลิปวิดีโอนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามรอชมขั้นตอนแล้วก็วิธีการดัดแชสซีของ Hilux Vigo สี่ประตูซึ่งเป็นงานแก้คันนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ